สวัสดีครับจากบริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมือวัดและเครื่องมือทดสอบในโรงงานอุตสาหกรรมทุกประเภทนะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิว ตัวเครื่อง Digital Force Gauge นะครับหรือว่าเครื่องวัดแรงดึงแรงกดนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล FGP 50 นะครับ เป็นแบรนด์ของ Nidec อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวเครื่อง นะฮะ body ตรงนี้จะเป็น body ทำจากอลูมิเนียมนะครับแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็น ตัว FGP 50 นะครับมีแรงสูงสุดอยู่ที่50กิโลนะครับ ตัวเครื่องก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับมีปุ่มมาให้นะครับด้านหลังจะมี จุดไว้ยึดกับ stand นะครับ นี้เป็นตัวรับแรง นะครับในกล่องก็จะมีตัวเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับสำหรับชาร์จนะฮะมีหัว ให้เปลี่ยนมาให้นะครับแล้วก็จะมีตัว extension ตรงนี้นะครับเป็นการเพิ่มความยาวของตัวหัวนะครับแล้วก็จะมีสาย USB นะครับ Type 2 มาให้นะฮะ เอาไว้เชื่อมต่อกับคอมนะครับผม ก็มีตัว manual กับตัวใบ cer ของโรงงานนะครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับก็ขนาดกระทัดรัดนะครับมีปุ่มมาให้ทั้งหมด 5 ปุ่มนะครับมี Peak Zero นะครับมี Memory มี Unit นะครับมี Power แล้วตรงนี้เป็นหน้าจอนะครับ เปิดเครื่องก็กด 1 ครั้งนะครับตัวเครื่องก็โชว์ว่าเป็น 50 กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถจับ peak ได้นะครับทั้ง peak ฝั่งบวกแล้วก็ peak ฝั่งลบนะครับ หน่วย สามารถเปลี่ยนได้นะครับจะมีกิโลกรัม force นะครับมีปอนด์นะครับมีนิวตันนะฮะเปลี่ยนได้ทั้งหมด3หน่วยด้วยกันนะครับสามารถบันทึก Memory ได้นะครับแล้วก็มีปุ่ม Zero เอาไว้ set zero ค่านะครับ ตัวนี้สามารถปรับ ตั้ง จุด peak ได้นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นจุด peak ลบนะครับสำหรับใช้วัดแรงดึงหรือแรงกดนะครับ ตัวทิศทางในการรับแรงนะครับว่าจะเป็นบวกเป็นลบเนี่ยตรงนี้สามารถปรับตั้งได้นะครับตามความ ต้องการของลูกค้าหรือว่าความเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ สามารถ zero ค่าได้อย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับยังมีฟังก์ชันในการ tracking นะครับก็คือเวลาเรา เปลี่ยน ทิศทางการดึงนะครับหรือว่า เปลี่ยนอุณหภูมิต่างๆนะครับที่ทำให้แรงเนี่ยเกิดการ เปลี่ยนนิดนึงเนื่องจากตัวน้ำหนักทิศทางที่เปลี่ยนนะครับของตัวหัวเองนะฮะตัวเครื่องจะมีซอฟต์แวร์ในการชดเชยค่าตรงนี้นะครับให้กลับมาเป็นศูนย์ นะฮะ เช่นอย่างนี้นะครับ ตัวเครื่องก็จะ ทำการเซตตัวเองนะครับ กลับมาที่ ตำแหน่ง0เหมือนเดิมนะครับ Memory นะครับ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันการ Memory เนี่ยทั้งหมด 3 ฟังก์ชันนะครับ จะมีฟังก์ชันที่เป็น Single นะครับ เป็น Continue แล้วก็เป็น Standard นะครับสำหรับการ Memory แบบ Single เนี่ยก็คือเวลาเรากด Memory นะครับ ก็จะบันทึกค่าตอนนั้น ค่าเดียวเลยนะครับ ถ้าลูกค้าวัดอยู่ปุ๊บ เราต้องการจะ สมมุติว่าวัดค่า peak นะครับ กดไปปุ๊บ เรากด Memory ที่เป็นฟังก์ชันของ Single นะครับ ก็จะบันทึกค่าตัว peak ตรงนี้ไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับ เป็นโหมด Continue โหมด Continue เนี่ย เวลาเรากด Memory นะครับ มันจะทำการเมมค้างเอาไว้นะครับ แล้วลูกค้าเนี่ยก็คือสามารถไป test งานอะไรเนี่ยต่อเนื่องได้เลยนะครับ จนกว่าเราจะกดเมมอีกครั้งเพื่อเป็นการ save ช่วงการวัดตรงนั้นเอาไว้นะครับ ก็ สำหรับตัว Single เนี่ยสามารถเก็บได้ 1,000 ค่านะครับ ส่วนที่เป็น Continue เนี่ยจะเก็บได้ อยู่ที่ 100 ค่านะครับ แล้วก็ตัว Standard นะครับ สำหรับตัว Standard เนี่ยจะคล้ายๆกับ Continue นะครับ แต่ว่าจะเก็บ ตัว Continue เนี่ยมันจะ เมมไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะกดเมมอีกครั้งก็จะหยุดนะครับ จะรวมเป็น Memory อันเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นโหมด Standard เนี่ยลูกค้าสามารถกดเมม1ครั้งนะครับ แล้วก็ทำการวัดระหว่างนี้ก็จะเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ ของแรงเอาไว้นะครับ จนเรากดเมมอีกครั้งหนึ่งก็จะบันทึกเป็น1ตำแหน่งนะครับ ทีนี้ลูกค้าสามารถบันทึก Standard ตรงนี้ไว้ได้หลายตำแหน่งนะครับ ได้สูงสุดอยู่ที่ 50 ตำแหน่งนะครับ นี้ สำหรับการตั้งค่าตัวเครื่องนะครับ หน้าจอตรงนี้สามารถพลิกได้นะครับ อย่างเช่นเรากด Unit ค้างไว้นะครับ กด Power ตัวนี้ก็จะ ตัวหน้าจอนะครับ ก็จะถูกพลิกกลับมาอีกฝั่งนะครับสำหรับการ อ่านค่าที่ง่ายขึ้นนะครับ ในการบางทีเราจับเครื่อง กับหัวอย่างนี้นะครับ ก็สามารถอ่านตัวเลขได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการ setting อย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นการตั้งค่า high หรือค่า low นะครับ ตรงนี้เมื่อค่าเกินกว่าที่เราตั้งไว้นะครับ มันจะ แสดงค่า แสดงสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับ อย่างเช่นตัวนี้สามารถตั้งค่า high ได้นะครับ หรือว่า ตั้งค่า low ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นการ setting memory นะครับ ที่อธิบายไปเมื่อกี้มี continue นะครับ มี standard นะครับ แล้วก็มี single ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ จะมี การ setting ทั้งความถี่ในการ จับค่าของตัว Force Gauge เองนะครับ เราสามารถตั้งให้ได้ว่าถี่มากถี่น้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีผลกับการ Memory ของตัวโหมด Continue นะครับ ยิ่งความถี่สูงเนี่ยก็จะใช้ เวลาในการ save ค่าแต่ละตัวนะครับน้อยลงนะความถี่ในการ save ค่าน้อยลงนะครับ แล้วก็ สามารถตั้งเวลาเปิดปิด auto ได้นะครับ ตั้ง baud rate เอาไว้ต่อกับคอมได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับก็จะมี เป็นฟังก์ชัน Overload นะครับ ถ้าเกิดว่าแรงเกินกว่า เพดานก็คือ 50 กิโลนะครับ ตัวเครื่องก็จะโชว์ Overload ขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ ก็ ด้านล่างนะครับก็จะมีพอร์ตสำหรับต่อเป็น ตัวชาร์จนะครับ มี หัวสำหรับต่อเข้ากับคอมนะครับ แล้วก็มีสายสำหรับ footswitch ตรงนี้นะครับ footswitch จะเป็น option เสริมนะครับผม ตัวนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นคุณภาพดีเลยนะครับ body อลูมิเนียมแข็งแรงทนทานนะครับ นี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีจำกัดนะครับ หรือว่าทาง www.itokin2000.com นะครับ หรือทาง LINE แอดเป็น @itokin2000 นะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน 0887777277 หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ